มื้อนี้วันที่สองกุมภาพันธ์ หกสี่ หว่าน ขี้ไก่ ไถกบร่อง หว่านขี้ไก่และหว่านปุ๋ยรองพื้น หว่าน ไดนาไมต์ปูนขาว นี่ ไถกบร่อง นี่ร่องแบบนี้ อันนี้เอาขี้ไก่ใส่แล้วก็ เอาปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าใส่ ตาเรือใบไวกิ้งไข่มุก รถอีแตกำลัง ไอ้บนกำลังไถกบร่องฮะ สิปลูกอื้อ สิปลูกอื้อผ้าแรงเบิ่งมันสิเป็นจังได คุณนายสั่ง สั่งปลูก ลึกเลยไปเถอะ อยู่ผุนป่าหอมเปียที่เทิง เขากำลังเพาะกาบอื้อกันอยู่ ฟักทอง หนุ่มอุบล วาว วาวบน กำลังกบล่องให้ เปิดเพิ่นก็เป็นผู้เปิด
เยี่ยมบ่เยี่ยมบ่
สุดยอดเลย เพิ่นมีท่อชี
คือบ้านแม่สำนัก
เออเพิ่นมีท่อชีเพิ่นเลยต้องขับรถอย่างเดียว
ว่าจีขับได้ทุกประเภทเก่งมากครับรถอีแตนโดยเฉพาะ
เออท่อชีขับทุกประเภท นี่ใครบอกไปเห็นท่อชี ต้องขับตลอด <laughs> นี่ บ้าน บ้านประพร บ้านข้างเคียง <laughs> ต้องปิดดังไว้เพราะว่าย่าเวียดเบียบมันไง <laughs> เออ อยู่ไกลมองคนเฮ็ดเวียกมันไง <laughs> เดี๋ยวกับบ้านขี่ไก่เดี๋ยวกับปั้นหน้าอยู่นี่ ปุ๊บ ขนาดรถอีแตกยังไงปันนี่นะ เอารถไถมาปั่นสิไงซ้ำไหน โอ้ย <laughs> กบลองสิแล้วแล้วนี่ นี่ไปชุดหันกันแล้วเนี่ย กบลองบักอื้อ ลองพื้นไว้ ส่วนพ่อชีเฮา พ่อชีครับรถอีแตก เฒ่าแก่รถเกี่ยวได้บ่ธรรมดาได้นี่ นั่นก็เฒ่าแก่รถเกี่ยว <laughs> นั่งเขาเฮ็ดเอื้อนเขาเอื้อนเฮ็ดหยังนั่น เขาเอื้อนอีหยังบาด โอ้กำลังไผ่หญ้า อันนั้นคุณนายรถเกี่ยวรถเกี่ยวมันสองคันเหมือนตัวอยู่นี่ มีแต่คนดูๆได้แถวนี่ <laughs> ฝุ่นเขาเพิ่นทั้งหลังหมดเห็นบ่เขียวงาม อีกประมาณสิบ สิบกว่ามือ สิบกว่ามือหน่อยๆเดี๋ยวเรามาปลูกแล้วเดี๋ยวให้ไทยเบิ่งอีก เอาซ้ำนี่ก่อนมันจะยาวโพด